เรียกว่าอเมริกันบาง
ครับ
ทรงอเมริกันบางทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งหนึ่งนี่ดูนะครับ นี่เบอร์หนึ่ง
ครับ เบอร์หนึ่ง
สวมเข้าไป
ครับ
สวมกลับเข้าไป แล้วก็ตัดด้านข้างอย่างนี้เบอร์หนึ่งปืด ปืดปืดนี่เห็นไหมครับ เพราะว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเราถึงไม่ต้องลงถึงกระหนัง เห็นไหมครับ เสร็จ ชื่อจริงๆก็ชื่อทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งเขามาตัดหน้าม้ากันเหลี่ยมคุ้ง นะเสร็จแล้วครับนี่ทรงเบอร์หนึ่ง ดูวิธีไถนี่หนึ่ง วางเบอร์หนึ่งลงกับแก้มแล้วก็มาจรไถขึ้นมาโหนก โหนกศีรษะด้านข้างมาด้านด้านซ้ายก็เหมือนกันวางเบอร์หนึ่งลงไถกับเส้นผมมาถึงโหนกศีรษะแบบทรงนักเรียนเหมือนเดิม ด้านหลัง ด้านหลังเราก็วางเบอร์หนึ่งจากท้ายทอยขึ้นมาปื้ดถึงขวัญ เผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นนิดนึง หลังใบหูก็เหมือนกันวางเบอร์หนึ่งปื๊ดขึ้นมาถึงขวัญเผินเผินปัตเตอร์เลียนขึ้นนิดนึง
ครับ
ปื๊ดอันนี้ผมมันเป็นทรงอยู่แล้วซึ่งผมไม่สามารถจะตัดได้เพราะว่าถ้าตัดไปมันก็จะเป็นเบอร์ศูนย์
ใช่เบอร์ศูนย์
ครับตอนนี้ไถเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วทีนี้มาดู ด้านหน้า เขาบอกว่าตัดเบอร์หนึ่งด้านหน้าด้านหน้านี่ความยาวเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวนี้เลย หนึ่ง เอาหวีอีโต้ ตักกับเส้นผมเข้าไปแล้วก็ไปเทียบใส่กับขวัญด้านหลัง จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สอง ตักอย่างนี้นะฮะเอาหวีขึ้นไปยกหวีด้านหน้าขึ้นนิดนึงแล้วให้ปลายหวีเทียบกับขวัญแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนนี่ไถปืด ด้านหน้าแล้วก็ตักหวีเข้าไปเทียบเทียบหวีเข้าด้านกลางยกหวีด้านหน้าขึ้นแล้วก็ไถปืด ไถอย่างนี้นะฮะปืดแล้วดูแล้วมันก็เรียบเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ตักหวีเข้าไป ตักหวีเข้าไปอย่างนี้ปืดถึงกลางศีรษะ แล้วก็ยกปลายหวีนี่ขึ้นนี่ ถ้าให้ปลายหวีแนบอย่างนี้หัวจะลายหัวด่าง เราตักเข้าไปแล้วต้องให้หวีนี่โดดขึ้นทุกครั้งเพื่อที่จะให้ นิ้วมือนิ้วชี้นิ้วหัวแม่มือนี่แนบด้านหลังแล้วก็ไถปืดอย่างนี้เขาเรียกว่าเบอร์หนึ่ง หน้าม้าเงยขึ้นนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าเอาหน้าม้าหน้าม้าทำยังไงหน้าม้าก็คือจับปัตเตอร์เลียนคว่ำหน้าลง
ครับ
จับปัตเตอร์เลียนคว่ำหน้าลงเขาบอกเอาหน้าม้า หน้าม้าเราก็ดูความห่างของคิ้วแล้วก็ดูว่าจะเอาขนาดนี้ขนาดนี้ดูนะฮะ อันนี้เป็นหน้าม้าแน่นอนปึ๊บ ปึ๊บ คว่ำปัตเตอร์เลียนลง ถ้าเราใช้กรรไกรตัดมันจะไม่มันไม่จะไม่เสมอเท่ากับปัตเตอร์เลียน แล้วก็ดูว่าหน้าม้ามันเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ดูความห่างของคิ้ว ดูความห่างของระหว่างกลางคิ้ว
ครับ
นี่คือจุดที่เราจะทำหน้าม้า แล้วก็มองกระจก จับหัวให้เสมอ ตรงไหนไม่ดีแล้วก็กึบซ้ำอีกนิดนึง กึบซ้ำอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยเบอร์หนึ่งดูนะฮะเดี๋ยวผมจะกันให้ดูเหลี่ยมโค้ง เปลี่ยนใบมีด ใบมีดนี่ต้องเปลี่ยนทันทีนี่หักหักใบมีดออกอย่างนี้ปึ๊บ แล้วฉีก แล้วก็แกะใบมีดออก ใส่ไปปึ๊บ เหลี่ยมโค้งดูนะฮะ หน้าม้าเหลี่ยมโค้ง นั่งให้ตรงอืมปึ๊บ วิธีดูเหลี่ยมนี่เราก็ดูช่องนี้ ดูช่องที่เราตัดหน้าม้าไว้มาหาหางคิ้วนี่มันจะได้เหลี่ยมพอดีปึ๊บ ปึ๊บดูนะฮะนี่ดู เขากันเหลี่ยมโค้งนะอันนี้วัยรุ่นแฟชั่นวัยรุ่น วัยรุ่นตั้งแต่สิบสองปีขึ้นไปนี่ถึงสิบห้าปีนี่จะใช้แต่ทรงแบบนี้ทั้งหมดเลย ดึงลงมา นั่งตรงนิดนึงเออ เห็นไหมครับเหลี่ยมแล้วเห็นไหมทีนี้โค้งเขาหมายว่าความโค้งนี่ ตรงเหลี่ยมนี่ดูนี้กับหางคิ้วลงมาให้ได้ฉากมันจะเป็นฉากของมันเส้นตรงเส้นหนึ่งโค้งนี่คือดูหู ระหว่างหูกับคิ้วนี่มันจะอยู่โค้งในระหว่างกลางดูนะดูนะ ทรงนี้เป็นทรงที่ค่อนข้างจะตัดยากละเอียดตอนกัน แต่ตอนตัดเนี่ยรู้สึกจะง่ายง่ายนิดนิด แต่ตอนกันเนี่ยละเอียดดูนะฮะ มือจะไปแตะหนังสูงก็ไม่ได้แตะหนังตึงไปก็ไม่ได้ รอยโค้งจะไม่มี นี่เห็นไหมครับความโค้งเนี่ยดูจึกหางคิ้วไม่ต้องเลิก ดูมาหางคิ้วแล้วก็เอาหางคิ้วโค้งมาหาหูมาหาจร จากจรก็โค้งตรงหูเนี่ยดูนะฮะ นี่กันอย่างนี้ถ้ามันไม่สวยก็แต่งนิดนึงอย่างนี้ แต่งอย่างนี้ ดูนะฮะวิธีตัดปุ๊บการจับมีดโกนสามนิ้วอยู่ด้านนอกนิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ใช้แยกใช่ไหมแยก
แยกแบบนี้วิธีการจิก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 
แยก แยกแยกแยกอ่า
ถ้าเราไปดึงกึดทีเดียวมันจะบาดหนังแล้วก็ไม่ได้รอยโค้งที่สวย ต้องดิ้นพวงมาลัยนิดนึง
ต้องดึงให้ตึงนะครับ ดึงหนังให้ตึง
ดึงหนังให้ตึง
แล้วก็แยก
อืม อืมนี่ดู มันง่ายเห็นไหมครับ โค้งแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเหลี่ยมโค้งเบอร์หนึ่งหน้าม้า ทรงเบอร์หนึ่งเหลี่ยมโค้งหน้าม้าวัยรุ่นชอบสั่ง
ครับ
แฟชั่นของคนกรุงเทพ แต่คนบ้านนอกเลียนแบบคนกรุงเทพ ก็เลยช่างอ้อนก็เลยต้องเลียนแบบคนกรุงเทพเลยเป็นภาษาพิมายเนาะ มา
คนคนบ้านนอกเราก็ไปอยู่กรุงเทพนั่นแหละครับ
อยู่กรุงเทพหลายดูนะฮะ
ครับ
อันนี้ได้ฉากแล้วเนี่ยสมมติว่าตรงนี้เหลี่ยมตรงนี้เหลี่ยม เราก็มาดูตรงนี้เหลี่ยมปุ๊บแล้วก็มือแตะด้านบนอย่างนี้ ทำเหลี่ยม เหลี่ยมตรงนี้กับตรงเราชี้ให้ดูนะว่าตรงนี้ลงมาหาหางคิ้วเนี่ยให้อยู่ในแนวเดียวกันถ้าเข้าไปลึกไปก็ไม่ได้ดูนะวิธีการ ตั้งมีดโกนให้ตรงแล้วก็ดึง ดึงให้ได้ฉากอย่างนี้ดูหางคิ้วตรงนี้
อืม
วางหางคิ้วตรงนี้ถ้าถ้ามันเอียงอย่างนี้ก็เอียงถ้ามันเอียงไปทางคิ้วก็เอียง
ครับ
แต่ให้อยู่ตรงนี้มันจะเท่ากับข้างนู้นพอดี
ครับ
เพราะคนเรามีคิ้วมีจุดแบ่งมีจุดแบ่งเหลี่ยม สังเกตนี่คือช่างศิลป์ เส้นตรงเส้นหนึ่งมาประชิดรวมกันเท่ากับสองมุมฉากกันแหละอันเดียวกัน
ครับศิลปะแขนงหนึ่งครับอันนี้เป็นเหมือนวาดรูป
อ่าศิลปะแขนงหนึ่ง ทีนี้เราก็มาโค้งโค้งนี่ส่วนโค้งนี่เราก็ดูคิ้วดูหูเขาโค้งอยู่ตรงนี้เราก็ต้องโค้งให้ได้บางทีก็โค้งสูงเงี้ยมันก็เกินคิ้วอีกฮะ
อืม ครับ
ต้องให้มันโค้งอยู่ตรงหูกับคิ้วเนี่ยตรงนี้อย่างนี้ เขาเรียกทรงเบอร์หนึ่งกันเหลี่ยมโค้ง อันนี้เป็นทรงอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าทรงธรรมดาก็คือ ทรงตัว เอส อ่า
ครับ
อันนี้มันเหลี่ยมโค้งคือตัว L เขาเรียกตัว L ทำยากตัวนี้ทำยากช่างธรรมดาทำมันก็ตะกุกตะกักหน่อย
ช่างทำใหม่ๆนะครับก็ต้องฝึกฝนนะครับ
เอาใหม่ๆมันก็ตะกุกตะกักหน่อย
ครับ ฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเก่งนะครับ
ครับเออช่วยช่วยอธิบายเสริมหน่อยนึงครับ
ครับอันนี้เราสอนสอนให้เฉพาะคนที่ยังไม่ไม่เป็นนะครับผม
ให้ให้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยทำ แต่คนที่เก่งแล้ว
อาจารย์คนไหนเก่งแล้วก็ขออภัยนะครับขออภัย
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยขออภัยด้วยว่ามันผิดตรงไหนผมก็น้อมรับด้วย
ครับ
เกล้าด้วยกระหม่อมแหละเนาะ เพราะช่างบ้านนอก
ช่างบ้านนอกครับ นี่ก็
อืม
ทุกคนเก่งหมดแล้วครับ อยู่ที่การฝึกฝน
ใช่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 ถูกต้องครับนี่เห็นไหมครับ
อยู่ที่การฝึกฝน
วิธีดูก็อย่างเงี้ยคิ้ว มุมโค้งหู คิ้วอ่าเสร็จแล้วครับ
ครับ เสร็จแล้วนะครับ
ทีนี้ก็มาดูด้านหลังนี่
อ่า ดูด้านหลังนิดนึง
ด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่มันมีกันเป็นรูปตัว
ด้านหลังจะทำ
U อันนี้กันเป็นรูปตัว
ครับ
S เอกันเป็นรูปตัว L
รูป L ก็ต้องตรงนะครับ
กันเหลี่ยมตรง นี่เห็นไหมครับปึ๊บ ทรงนี้เขาเรียกว่าทรงหวีรองเบอร์หนึ่ง กันเหลี่ยมโค้งเรียกอีกภาษาช่างรุ่นเก่าเขาเรียกอเมริกันบาง
ครับ
เรียกภาษาโบราณเขาเรียกดอกกระทุ่มสั้น เคยสอนไว้แล้วกับคนแก่ชื่อยายเทาเนาะ
ครับ คนรู้จักยายเทาแล้วครับ อยู่ประมาณ
เอออันนั้นอันนั้นทรงกระทุ่มสั้นอันนี้หวีรองสั้น
หมื่น หมื่นแปดหมื่นเก้าแล้วครับ
ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับนี่ นี่ครับทรงหวีรองเบอร์หนึ่งกันเหลี่ยมโค้ง
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและนายแบบครับ
สวัสดีครับยกมือไหว้ยกมือไหว้
ขอบคุณมากครับ